โย่โบอันนี้เป็นตัวเกมสั่งทำนะ ผมไปสั่งทำตัวเกมนี้มานะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูนะมันก็ลื่นๆนะ คอมผมแบบ i3 Gen 5 นะ แรม 4 นะ SSD 256 นะ มันก็เล่นลื่นอยู่นะ ถ้าเกิดแบบผมไม่อัดวิดีโอนะ มัน frame rate มันจะอยู่ที่ 90 ถึง 110 นะ แต่ถ้าเกิดผมอัดวิดีโอ frame rate ก็จะ drop ลงมาเหลือ 40 60อะนะ ประมาณนั้นนะแต่ว่ามันไม่นิ่งที่ 60 นะ เพราะว่านี่แหละ แรมมันไม่พอไง ต้องอัพแรมเพิ่มนะ นี่มาเล่นให้ดูเฉยๆก็จะมีพวก skin เนี่ยไอเนี่ยอะไรอะ เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ดาบ saber เนี่ย skin ไม้เรียว นี่ก็แบบก็จะเอามาแจกนะ ตัวเกมติ่มๆนะผมสั่งทำมานะ เพราะผมก็อยากเลยแบบลื่นๆเฟี้ยวๆฟ้าวๆอย่าไป test อีกรอบดิ
ได้บวก
โอ้กูตาย เคเดี๋ยวออกละ เดี๋ยวออกเดี๋ยวจะ ดูวิธีการปรับแล้วกัน เดี๋ยวออกก่อน ออกจาก training แป๊บหนึ่ง โอเค สมมติว่าใครโหลดไปแล้วแบบมัน lag ใช่ป่ะ ถ้าเกิดแบบคอมกากยิงแล้วเล่นแล้วมัน lag ใช่ป่ะ กด F12 อะ นี่นะ ตอนแรกอะมันจะติ๊กอยู่3ช่องนะ3ช่อง3ช่องอย่างเงี้ย ถ้าคอมไม่แรงมันก็จะ lag นะ ให้เอาติ๊กออกให้หมดนะ ถ้าคอมกากจริงๆเอาออกให้หมดนะ ถ้าเกิดเอาออกหมดมันก็จะไม่สวยนะ ติ๊กอันอีกอันนึงไว้นะ มันก็จะสวยแบบนี้เลย มันก็ลื่นๆนะ มันก็ไม่ lag นะ มันก็ลื่นนะ อันนี้ขนาดอัดวิดีโอนะ คอมกากอะอันนี้เดี๋ยวก็จะขี่รถ ชมรอบเมืองนะว่ามันจะ lag ปะ ขี่ให้ดูเลยมันก็ไม่ lag อะ ลื่นๆเว้ย โอเคนี่ก็มาตลาดนะ ตลาดก็ลื่นๆนะ สบายๆ เดี๋ยวไปที่เลเบลต่อแล้วกัน มาถึงเลเบลละ เรียกว่าถึงเลเบลก็จะประมาณนี้นะ เฟี้ยวๆจัด ดิ เฟรมมันก็อาจจะมี drop บ้างนะ ถ้าเกิดแบบที่เลเบลอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผมอัดวิดีโอไง ถ้าเกิดผมไม่อัดวิดีโอมันก็ลื่นๆอะ เพราะว่าแรมมันแค่4ไง แค่เพิ่มแรมมันก็ฉลิวแล้ว ลื่นปรื๊ดลื่นปี โอเค ชิวๆครับ เดี๋ยวกูทำลิงก์อ่ะ